คลิปนี้จะเป็นการแนะนำ Indicator Heikin Ashi RSI Oscillator นะครับ เหมาะสำหรับสายเล่นสั้น ผมได้ทำการ Backtest ย้อนหลัง หนึ่ง เดือน มี winrate อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ และมี RR อยู่ที่ สอง เท่า ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มี indicator ดีๆ มาแนะนำกันอีกแล้วครับ วันนี้มาเอาใจสายเล่นสั้นกันบ้าง ใช้ indicator แค่ตัวเดียวก็สามารถเล่นได้แล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เรามาที่คำว่า Indicator หลังจากนั้นครับ ให้พิมพ์เข้าไปว่า Heikin Ashi ครับผม Heikin แล้วก็ Ashi ครับ แล้วก็ RSI Oscillator ตัวนี้เลยครับผม กดคลิกเข้ามาได้เลย หลังจากนั้นกดปิดครับ เราก็จะเห็นหน้าตาประมาณนี้ ให้เรามาที่คำว่า HARSI ครับ แล้วไปที่คำว่าการตั้งค่าครับผม ตรงในส่วนของหน้าข้อมูลให้เราเปลี่ยนตรงคำว่า Open Smoothing จาก หนึ่ง ครับ ให้เป็น หก และตรงแหล่งกำเนิดครับผม ให้เปลี่ยนเป็นปิดครับ หลังจากนั้นมาที่คำว่ารูปแบบครับ แล้วก็ติ๊กตามผมได้เลย ตรง Histogram ครับ เอาออกครับ และตรง Shadow ครับ เอาออกทั้งหมดครับ และตรง Sto ครับ เอาออกให้หมดครับ หลังจากนั้นกดตกลงครับผม หลังจากที่เราทำการตั้งค่ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะไปเริ่ม Backtest ครับผม ให้เราเปลี่ยนแท่งเทียนจากแท่งเทียนปกติครับ ให้เป็น Heikin Ashi ครับ อ่ะ กดมา เพียงเท่านี้เราก็ทำการเซตระบบเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปทำการ Backtest กันดีกว่า ผมต้องบอกกันว่าระบบเทรดนี้เนี่ย เราจะสามารถเล่นได้ใน time frame เล็กที่สุด นั่นก็คือ time frame ห้า นาทีครับผม อ่ะ ผมขอเปลี่ยนเป็น time frame ห้า นาทีก่อนนะครับ อ่ะ แล้วผมขอย้อนไปสักประมาณ สอง อาทิตย์ก็พอ ไม่ไกลมาก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเงื่อนไขของระบบเทรดนี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง เงื่อนไขของการใช้ระบบนี้นะครับ มีอยู่ สอง เงื่อนไขด้วยกัน เรามาดูที่ฝั่ง buy กันก่อนนะครับ เงื่อนไขที่ หนึ่ง เมื่อใดก็ตามตัวของ indicator ของเราครับ วิ่งมาอยู่ในโซนสีเขียว หรือว่าบริเวณโซนตรงนี้ครับ แล้วเปลี่ยนจากแท่งสีแดงเป็นแท่งสีเขียว ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขแรกครับ ต่อมาเงื่อนไขที่ สอง ตัวของแท่งเทียนบนกราฟครับ จะต้องเป็นแท่งสีเขียว เราถึงจะทำการออกออเดอร์ buy ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ผมเห็นแล้วว่าตอนนี้ครับ indicator ของเราเข้าอยู่ในโซนบริเวณสีเขียว และเปลี่ยนจากแท่งแดงเป็นแท่งเขียวแล้วบริเวณแท่งตรงนี้ แท่งนี้นะครับ เราจะเห็นว่าตัวนี้เป็นสีเขียว และแท่งเทียนบนกราฟก็เป็นแท่งสีเขียวเช่นกัน แล้วก็ทำการออกออเดอร์ buy ครับผม ระบบเทรดนี้เราจะตั้ง เอส แอล ไว้ที่ Swing Low นะครับ บริเวณตรงนี้ และตั้งค่า อาร์ อาร์ เนี่ยให้ได้ สอง เท่าครับผม อ่ะเราจะเห็นว่าไม้นี้เราแพ้นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็หาจังหวะโอกาสเข้ามาอีกที และผมเห็นอีกครั้งแล้วครับว่าตัวของ Indicator เข้ามาอยู่ในโซนสีเขียว และเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวที่แท่งนี้ครับ ผมก็ทำการออก order buy และลาก stop loss ครับไว้ที่ swing low หลังจากนั้นดึง อาร์ อาร์ ให้ได้ สอง เท่าครับ อ่ะแล้วก็ลากไปครับอ่ะจะเห็นว่าไม้นี้เรา ที พี ก็จะเป็นในรูปแบบนี้ครับ ต่อมาเรามาดูของฝั่ง sell กันบ้าง เงื่อนไขของฝั่ง sell ก็จะตรงกันข้ามกับฝั่ง buy เลยนะครับ เมื่อตัว indicator เข้าอยู่ในโซนบริเวณสีแดงครับ และเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดง เราก็จะทำการออกออเดอร์ sell นั่นเอง อ่ะเมื่อผมเห็นแล้วว่า ตรงนี้เกิดแท่งสีแดงแล้ว หลังจากที่มันเข้าโซนสีแดงเนาะ และเปลี่ยนเป็นแท่งสีแดง และแท่งเทียนบนกราฟครับ ก็เป็นแท่งสีแดงเช่นกัน ผมก็ทำการออกออเดอร์ sell และลาก stop loss ไว้ที่ swing high อ่ะและทำการลาก R ให้ได้ สอง เท่าครับอ่ะประมาณนี้แล้วก็ลากไปเลยครับอ่ะเราจะเห็นว่าไม้นี้เรา เอส แอล ครับผมไม่เป็นไรอ่ะเราก็ติ๊กกากบาทไว้อ่ะเมื่อผมเห็นอีกครั้งครับว่าตรงนี้มันเข้าในโซนของโซนสีแดง และมันเปลี่ยนเป็นสีแดงที่แท่งนี้ แล้วก็ทำการออกออเดอร์ sell อีกครั้งครับ ที่แท่งนี้ และลากอ่ะ swing low swing high ตรงนี้อ่ะแล้วก็ทำให้ อาร์ อาร์ ได้ สอง เท่าครับ แล้วก็ ที พี ที่แท่งนี้ แล้วก็ติ๊กถูกไปครับอ่ะบริเวณนี้ผมเห็นอีกแล้วว่า ตัวของ indicator เข้ามาอยู่ในโซนสีเขียว และเปลี่ยนจากสีแดงเป็นแท่งสีเขียวครับ แต่ว่าอันนี้เราจะเห็นว่า ณแท่งนี้ตัว indicator เป็นสีเขียวก็จริงครับ แต่ตรงกราฟเป็นสีแดง เราจะยังไม่ทำการเข้าออเดอร์ที่แท่งนี้นะครับ แล้วก็ทำการรอต่อไป และเรามาเจอแท่งนี้ครับ เราจะเห็นว่าตัวของ indicator เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว และตัวของแท่งเทียนตัวนี้ก็เป็นสีเขียวเช่นกัน แล้วก็ทำการออกออเดอร์ buy ที่แท่งนี้เลยครับ stop loss swing low ครับ และ อาร์ อาร์ ให้ได้ สอง เท่า ก็จะเห็นว่าไม้นี้แล้วก็ ที พี ไปอีกแล้วครับ ระบบเทรดนี้เนี่ยผมได้ทำการ backtest ย้อนหลังดูแล้วครับ เป็นเวลา หนึ่ง เดือน และมี winrate อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าใครชอบระบบเทรดนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปพร้อมกับภาพ backtest นะครับ บ๊ายบายครับ